เนนี่ชาแนลก็สอ้เลยะหลกกาลีเลยที่เราสร้าเลทำไม่งานเนาะแต่บ่าดีบวกนนแะแต่ว่าก็เจอคนหลงแหละเจอแต่จก็เจอคหลงอไปจอกันซาดาไปเฮตูลีไปเฮตุลอทยานแห่งชาติของวังเจ้าดีทุกคนเงยโถนุงก็ะโอ้ไม่กอโอ้ไม่กอดมากค่ะเพ่นกางเราไปป่าเรายเชื้อจ นี่ชแนลเนาะเกี่ยวราคันนี้แวฮันฟอรกอุทยานเลอกันีินาะอุทยานเอเกี่ยวราอุทยานแห่งชาติครงงเจ้าเอาโบาเลาเขตกำแพงเนี่ยน่ะเราเกียวราสะานเราได้เที่โคเนาะเราที่โครขีกบลยเนี่ยมม้อเราดเกาเดคันนี้เนี่ยก็เลยคือที่กางเจนเนาะคือนที่กางเจนเนาะช่วมอวสันเล่ยเลื่อยัานน้ยครับว่าจจอดเจอไ่ มันก็เลยที่เรามงเสียปอยเงลยเราให้มีเลฮีเหนียนะบ้านพักแนวโดดูดกางเต็นดอดูขี้กระเป๋าวาวันว่างเต็มเต็มเปเ,เ,เลยโอเคเต็มเลยเต็มเลยที่พักก็เต็มบรรยากาศดีมาก พชมมบอกกี่คังเตนเลยมีครอยากเอคะคือที่พักนี่ตปิยาโพลีปเป็นี่เหนปยังไม่รู้เลยว่าจะกางที่ดดไหนมาตโลดรอดด้วยในีิววิญญาณป่วยเลยตู้ไาบุญวินญา Mae'n rhan A gada di rhan siŵr yna. Siŵr yna. Siŵr yna. Mae'n siŵr yna. Mae'n siŵr yna. Dewa yna. กางเต็นท์บ้ากปแกทุกคนดูวันน <approved> <t ns aesthetic> <t ips> ี้กางเต็นท์ปวะรกี่โกตบูนแล้วก็เปหวันนี้ขี้ตบานก็เรากางเต็นท์ปดปวดแต่ใสปิดปดเมื่อกี้ี่ปิดปดเราก็เขี้นะกรขี้เที่ผมก็ใส่กางเลย้านะเก็บตะก็ใส่จอดตับุ เนี่ยที่กลางเต็นท์นี่เนาะเนี่ยมุมกลางเต็นท์นลยที่นี่แอร์ฟรีชิลละแต่ป้าบะแตะแขวนนะพวกนี้เว้แต่ตัมุมนะอ่ะบัวและทิวทัศน์มีวิวดีมากแต่ก็กลัวฝนตกมัมนคงมีสายเระแต่และดินก็ร้อนก็ได้ค้าเราแต่ค่ะและ้วก็นอนอยู่ปะไปแล้วไปมุมแล้วสวยมากมุมอย่างดี นนเาเเปิดเจอาย,ยทุกคนไม่มีความเย็นใดใดของวัวงเจ้<ม>าร้อนชิเป่งกันี้ลุยนารีแหละเป็นแเป็น,ปน,ปนตัดสินตัดเครียดเท่น,นาะเออวตะกุนะคือเต็นผ้บรเสม้ปะวอยว่านูน้องะวันชนาเลยอ่ะสภาพเนี่ยล้อเลยตั้งแต่เคลียร์ไกปุ้นนันไปวะ

ชิลี่สบายใจเลยมุกมีจุดเนาะพอเคยชว์วาตนอนเนลี่กูยังจะชิมมุกมีจุดมีมืจสบายใจนั่งกินขนมดูวิวต่อไปใหๆคือมหาเปคือน่าริมาเป็ดเตียวนนหตัวนี้เปเตียได้ยออเปเตียวกกแบบ่มัมาแล้วเนาะเตีว้าสาร์วนอ่ะันนี่สิบเล

พี่ปตาเจ้าาดานตานีเจ้ตันอตน,นอ,อคือกับวิวแบบนี้ค่ะรถเตะตะเกียงบับพิเบบนี้นะะ่ากินมากหอมมากสักครู่เป็นเมนูที่สองเนาะชาดานว,าว้าวมามา่าส่งเครื่องครับคุ้ยลำเลย จัดโต๊ะกันก่อนนะไปนแคเกบาก็ันเนาะต่เดียเอาอะไรถ้เรียบร้อยนยันเราไปเที่ยได้อย่างเนาะมาม่าเราจตาตะเจเราแต่งมูบืชอนยาไก่จอมีเนาะแล้วก็เราผักผมแล้วก็อยากแกมุ้ยโตเนาะอกแก้วเลิกฮิตรแบบกออเนาะล้วก็อะไรใส่กรโก้ะเจตะวเนาะก็มีกับบรรยากาศแบบนี้ทุกคนไม่เมียจะพูดตาออนอะเรียนดว่าเรื่องก็บรรยากาศ เดี๋ยวไปกินกันกินอะไรไปห่ออีกเนาะนี่แล้วข้าวผัดอูนิอร่อยมากมมข้าวอะไรก็ได้เสวีย่ยเดี๋ยวนี้อัอบบนที่ภาษาเดบโอลันอัฟฟอมูจิต

nó sẽ được không Ngon là không đi tôi yêu, yêu là cô itu tahu kalau memang juga kedida ulun juga นมืฮานะคนะนะเนาะน่าเลยไปเที่ยวสารานะเลเนาะเพื่อแปบรรยากาศเนาะเมืออ่อคนเนี่ยชมวดหรืม่ตากรุ๊ีเจ๊ยอนะ่เนาะคืนนายเจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนวัลเย่โมงนึงทุกคนบรรยากาศตอนเช้าอันนี่ เอร์นาร่นะเงียบสงมากย้อนนี no, oh, ้อืมนช่าตวเราลิซิวีลีเชลสดีเนาะอันนี้ไปให้มาเอาตาโอติบันเนาะโอติเจ็เหมือนก้อเลยเนาะเ็กคล้อยใส่กล่อง ก็มอยยาปวดเลยั้เพดูบาหวรเราดูวกคนนะกดูปี่เจเจเนะมามาลตา้หัวยาคลีมคจูลีมคจูลีหลบฝนแป๊บหนึ่งเรบอกว่ามีอริตยมาลองอันเดียะฝนตกแล้วดีนะปวดได้ไม่เืนนี้วันนี้ไฟซีเปวาตากูย่ พี่เอาเสลาโยพีโยด้วยโยห้ที่ดูชัวร์ไม่งั้นนี่สวยแล้วสวยแล้วสวยสุดๆความจริงค่ะแล้วแต่มุกโจูค,มมค่ะเนี่ยภาษาเมืองมุกโจูเลยจะได้บรรยากาศเนาะปอกแปอกแพกปอกแพก,ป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 ก นี่ป้าเมียชีวิเลวติปไปเก็บเต็นหล่อนนะเก็บเต็นเราหันหลุดโดนลูกเต่าก่อนเล่นล่เล่น,ล,น,ล,นล่นนะตัวที่แบบเก็บเต็นมันก็จะโกแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเที่ยวก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมาย โตลี่นอเกวดาเก็บเต้นวิลีดาเดอเบแฮดดูลูอท่าเนาะดูขอลูวไอปะคนี้ซี่งยังนหนอเกียวดาเนาอัการนอนแม่นงานบ่ยอะเรดิกีในเกวดาการพงเพชรเรดินในเกวดาตักนออัจฉรสันหนาจังหวัดเชรอสันทีู่้กบยหรอเนาะไม่รู้ทุกคนเก๋มากนอดูเจ้าหน้าทตัดตลาดล้วจ้อเข้าไป ตากรีนตาก่เนาะตากิตาเรียกนในกําแพงเพชรเนาะตาแ่าตาแกแพงเพชรตากกแพงเพชรอช่วส้างป่วยเลยโอสิ่นะไเกียด้นเนาะปดูรางดแน่เลยเนาะปคอ่ะนะปปิดคลิปไปเพืเนาะตั้งแต่ตอน่อเนาะปวกดคินช่ท